สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ถนนคนเดินเชียงคานนะครับ บรรยากาศถนนคนเดินเชียงคาน ตอนเย็นๆบรรยากาศดีมาก มีดนตรีโฟกซองด้วย แล้วตอนนี้เรากำลังจะเตรียมตัวขึ้นภูถอกตอนเช้า โอเค แล้วก็ได้มาถึงแล้ว ตอนนี้กำลังนั่งรถกำลังจะขึ้นภูถอกนะครับ ตอนนี้ก็กำลังตื่นเต้นเลยดีใจได้ขึ้นภูถอก นั่งรถชิวๆสองคน
โอ้หมอก
เราก็ได้ขึ้นมาแล้วค่าบัตรคนละสี่สิบบาท เป็นบรรยากาศ
ดูดิหมอก
กำลังจะขี่รถขึ้นภูถอก
ตาโคตรสั่น
หมอกหนามาก นี่ทางขึ้นภูถอกทางก็คดเคี้ยวชันมากเหมือนภูทับเบิกเลย สูงมากๆเลยครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศเรามาถึงบนสันภูแล้วนะครับ มีนี่เป็นสันภูถอก
มันไม่มี
บรรยากาศจะเห็นหมอกเป็นแบบนี้เลย แดดก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ วันนี้มันก็เลยจะไม่ค่อยเห็นทะเลหมอกเท่าไหร่ แต่ว่ามันจะเป็น
ใช่
นี่ช่วงนี้ก็แดดออกแล้วนะครับ เริ่มเห็นภูเขาแล้ว บรรยากาศดีมาก เย็นมากครับครับ แต่มาช่วงนี้ก็จะลำบากลำบากหน่อย มีพายุเข้า ตอนเราขึ้นไปด้านบนก็มีฝนรินๆนิดหน่อยครับ แต่ก็น่าเที่ยวเหมือนเดิม ครับ จบจากคลิปภูถอกเราก็มาที่สกายวอล์กต่อเลย
ว้าว สวยจังเลย
ที่สกายวอล์กก็บรรยากาศดีครับ สวยแล้วก็บรรยากาศดี สูงแล้วก็เสียว นี่ก็เป็นบรรยากาศที่สกายวอล์กนะครับ มีนักท่องเที่ยวเยอะแยะเลย มีคนลาวมาเที่ยวด้วยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นคนลาวครับ มาเที่ยวเมืองไทย
สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณนะคะ สำหรับคนที่ดูคลิปจนจบ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย